เจ้าพวกนั้นมักคิดว่าตัวเองรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เป็นเราต่างหาก ที่รู้สัจธรรมที่อยู่เบื้องหลังการกระทำเหล่านั้น สงครามในครั้งนี้ จะต้องไม่มีหมากตัวใดต้องเสียสละอีกเป็นอันขาด เพราะนี่ไม่ใช่จุดสิ้นสุดของหมากกระดานนี้ การที่พวกเรามารวมตัวกันที่นี่ในวันนี้ เพื่อล้ำลึกถึงสหายเก่า เพื่อเป็นเกียรติแก่การเสียสละของเธอ เราจึงเห็นควรว่าให้ทุกคนหยุดงานครึ่งวัน <laughs> ผู้คนได้กล่าวว่าสกุลเงินของธนาคารนอร์ทแลนด์คือเลือด เนื้อ และก็ความเศร้าโศกและก็น้ำตา
โรสลีนได้สิ้นพระชนม์ในต่างแดน พวกนักธุรกิจที่มีเกียรติและไร้หัวใจอย่างพวกคุณ มักมีข้ออ้างที่จะอยู่ในบ้านเกิด และไม่ออกมาเผชิญโลกภายนอก และก็นะ ถ้าไม่รู้ก็หุบปากไป เข้าใจนะ
เฮ้เฮ้ขนาดฉันจะไม่คิดว่าที่นี่จะเหมาะสมกับการต่อสู้เลยนะ
ช่างน่าขันเสียจริง
ถึงแม้วิธีการของโรเซลีนจะทำให้เธอเสียเกียรติไปบ้าง แต่ก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจอยู่ดี ถึงแม้วิธีการของเธอจะไม่ได้ไปขัดขวางความก้าวหน้าของดอตโตเล่แต่ว่าสกาลามุสกับโนสิกของอินาซึมะล่ะ ผู้คนต่างรู้ว่าความรู้ของเหล่าทวยเทพไม่สามารถเข้าใจด้วยหลักเหตุผลได้หลังจากที่วิชิตวิสัยแห่งเทพจะเคลื่อนไหวอีกครั้ง ถึงเวลาจบการแสดงโง่ๆของเจ้าพวกนั้นแล้วล่ะ เหล่าผู้เสียสละที่สูงส่งทั้งหลาย ชื่อของพวกเจ้าจะถูกจารึกบนแผ่นน้ำแข็งนี้ชั่วนิรันดร์ ภายใต้บัญชาของราชินีผู้สูงศักดิ์บาลิสตา พวกเราจะทำการยึดอำนาจของเหล่าทวยเทพ เพื่อความสงบสุขที่แท้จริง นั่นคือของขวัญจากราชินี และเป็นความเมตตาจากราชินี บัดนี้เจ้าได้หลับพักผ่อนในโลงศพที่ห่อหุ้มด้วยชั้นน้ำแข็ง แต่ว่าโรเซลีน ข้าขอสัญญา โลกเก่าทั้งใบจะกลายเป็นที่พำนักสุดท้ายของเจ้า เอาล่ะ
อย่า
คอลเล่ได้เวลาไปลาดตระเวนแล้วนะ
ค่ะ อาจารย์ อะไรกันนะ